ได้ ถวายแก่พระพุทธเจ้า เพราะเศรษฐี เออพวกข้าราชการต่างๆก็ไม่สามารถจับได้เลยแต่ตัวเองเป็นคนยากจนจับได้ ก็เตรียมครับเตรียม เมียนี่ก็ไปทำงานในบ้านเศรษฐีแต่ผัวรับจ้างทั่วไป ก็รับจ้างเมียก็รับจ้างหาข้าวหาซื้อข้าวหาอะไรแลกข้าวมาครับ ไอ้ผัวก็รับจ้างทั่วไปครับไปหาได้แลก ได้ปลาได้สัตว์ต่างๆนี่ก็ เตรียมเอามาครับแม้แม้แต่เสื้อผ้า ของสามีตัวเองก็ยังเอาไปจำนำเลยครับ เพื่อเอามาซื้อเป็นอาหารถวายแก่พระพุทธเจ้า ใครเขาบอกว่าขอซื้อขออะไรขอแลกฉลากนั้น สองสามีภรรยานี้ก็ไม่ให้ครับก็เตรียมถึงเวลาก็เตรียมทำอาหาร ทีนี้เทวดาต่างๆก็เห็นว่าเออ สองสามีภรรยานี้มีศรัทธามากในพระพุทธเจ้าไม่สั่นคลอนเลยในศรัทธาของตนเอง แม้แต่เวลาตัวเองจนขนาดไหนก็ยังสะสมหาทรัพย์สินเพื่อถวายแก่พระพุทธเจ้า พอทำอาหารเสร็จเทวดาก็บันดาลให้อาหารนั้นเป็นทิพย์หมดเลยครับ อาหารเป็นทิพย์หมดเลย พอถึงเวลาก็พระพุทธเจ้าก็มารับอาหารนั้น พอเปิดมาเป็นอาหารทิพย์หมดเลย เนี่ยความศรัทธาเนี่ยครับ เป็นสิ่งสำคัญ แล้วสองสามีภรรยาที่ยากจนนี่ก็อธิษฐานว่า ขอความยากพอถวายทานเสร็จครับเวลาอุทิศเนี่ยสมัยก่อนไม่มีการกรวดน้ำใช้น้ำหยาดนะครับมีการอธิษฐานว่า ขอให้ความยากจนเข็ญใจไร้ทรัพย์อับปัญญา จงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทุกภพทุกชาตินะ แล้วตั้งแต่ดับขันธ์ นี้นั่นพระเจ้านั้นที่เกิดเป็นคนยากจนเข็ญใจ ก็ได้ละจากโลกนั้นไปพอเกิดมากี่ชาติก็ไม่เคยเกิดเป็นคนจนเลย การถวายสลากภัตนั้น ถ้าเราได้สลากพระองค์ไหนจงภูมิใจว่าสลากนั้นเป็นของบริสุทธิ์สำหรับเรา คือเราอย่าไปตั้งอคติว่าทรัพย์ของนั้นเราถวายแก่เจ้าอาวาส ถวายแก่พระองค์นั้นองค์นี้ทานนั้นจะไม่บริสุทธิ์ ถ้าเรา ถ้าได้สิ่งไหนเราได้ฉลากตรงไหนเราก็ ถวายกับพระองค์นั้นโดยตั้งศรัทธาจะตั้งสัจจะอธิษฐาน อย่างที่อาตมาพูดก็ดีหรือตั้งสัจจะอธิษฐานตามญาติโยมปรารถนาก็ดี สิ่งต่างๆเหล่านั้นจะสำเร็จแก่ญาติโยม การถวายสลากภัตนี้ก็แสดงถึงความกตัญญู ในพื้นที่ที่เราทำมาหากินอยู่ บางบางคน ได้ที่จากปู่ตาย่ายายก็ดี บางคนได้จากการแสวงหาก็ดีแล้วมาประกอบสัมมาอาชีพจนมีความสำเร็จต่างๆในชีวิต บางคนก็บางคนก็น้อยใจว่าตัวเอง ไม่ได้ทรัพย์สิน จากปู่ตาย่ายายเลย แต่ บุญที่ตนสะสมไว้แต่ในอดีตก็ดี บางคน ได้ทรัพย์สินจากปู่ตาย่ายายก็รักษาไม่ได้ก็มีเยอะแยะไป บางคน ไม่ได้ทรัพย์สินจากปู่ตาย่ายายเลยแต่สามารถแสวงหาทรัพย์สินนั้นได้มากก็เพราะบุญที่เราสะสมไว้แต่อดีต จึงส่งโดยอวยพรให้เรา หาทรัพย์สินนั้นได้ เมื่อเกิดความ กตัญญูกตเวทีเราจึงได้สร้าง ทรัพย์สินเงินทองให้มากมาย ด้วยประกอบประกอบสัมมาอาชีพในการทำสวน สิ่งต่างๆทำสวนไร่นาต่างๆเราจึงได้มานำสิ่งนี้มาถวายเพื่อความแสดงความกตัญญูกตเวที ที่เราได้อาศัยพื้นดินประกอบสัมมาอาชีพจนมีความสำเร็จ มีความพออยู่พอกินหรือร่ำรวยต่างๆขอสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ญาติโยมได้ทำความกตัญญูระลึกถึงบรรพบุรุษของตนขอให้ญาติโยมมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบขอสิ่งต่างๆเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จญาติโยมทุกคนทุกคนเถิด ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตรานังอุปกัปปติอิชิรังปฏิรังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถา มณิโชติระโส ยถา วิวันชันโตสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวันวะ